สู่สามัญเงินไม่สามารถซื้อชีวิตได้ นะครับต้นไม้เท่านั้นที่จะสามารถจะบำบัดดูแลอยู่ร่วมซึ่งกันและกันนี่คือพี่น้องสหายสายเขียวที่รักกันนะครับกราบขอบพระคุณพี่น้อง คนไทยทุกท่านนะครับที่รักในคุณงามความดีของคุณลุงตู้ที่ร่วมส่งต่อที่ร่วมบอกความจริงของกัญชาคุณลุงตู้พูดเสมอนะครับมันเป็นความดีของกัญชา มันเป็นความดีของต้นไม้ มันอยู่ที่ทุกคนที่จะต้องเอามาใช้อยู่ที่ทุกคนเอามาร่วม กันให้ประจักษ์ว่ามันคือพืชของทุกคนนะครับ 420 เราคงได้ร่วมจัดกันวันกัญชาโลกนะครับเร็วๆนี้เดือน 4 วันที่ 20 นะครับนัดหมายพบกันเจอกันนะครับทุกภาคส่วนนะครับโดยแกนนำคือคุณลุงตู้ นายบรรทุนนิยมาภานะครับเพื่อจะปลดกัญชาออกจากยาเสพติดเพื่อให้กัญชาถึง อีกครั้งนะครับ นายบรรทุนนิยมาภาผู้ที่ ปลดปล่อยขี้ยาผู้ที่ปลดปล่อยเรื่องของ การรับรู้ให้รู้ว่า
จังหวัดชลบุรี บ่อทองขอบคุณมาก
นะครับ ทีนี้ สิ่งที่ได้ พิสูจน์แล้ว ครับ แล้วก็เรื่องของวัดจำทองนะครับที่คุณลุงตู้ ทำอยู่ทุกวันจนลมหายใจสุดท้ายนะครับคือดูแลผู้ป่วยที่ อนาถาผู้ป่วยที่ไม่มีทางรักษาผู้ป่วยที่
เดียวเลยครับ
และวัดจำทองก็จะเป็น ศูนย์คณะวิจัยแรกๆอีกครับที่แรกเลยนะครับว่า จะเป็นศูนย์วิจัยกัญชา น้องประชาชนมวลชนคนที่ใช้กัญชาทั่วประเทศ อาวุธของเราคือรอยยิ้ม ครับคนที่ แชร์กันไปนะครับส่งต่อกันไปจุดกันพร้อมประเทศนะครับจุดพร้อมกันทั่วประเทศ ขอบคุณ ทีมงานคอมมานเดอร์นะครับอาจารย์แดน นะครับ เรามีนัดกันอีกครั้งนะครับเดือน 4วันที่ 20 เมษายนวันที่ 20 นะครับ เพื่อจะทวงเสรีกัญชาให้กับคนไทยทั้งประเทศ เพื่อจะขอคืนรอยยิ้มสยาม
ไม่ใช่ยาพี่บอก แต่ลุง
ของมนุษย์ พืชที่รักษาตัวเองได้พืชที่รักษา
เกิดเป็นลูกผู้ชายต้องไว้ลายสักครั้งหนึ่ง เขาเป็นที่พึ่ง ของคนป่วยไข้อนาถา เถิดนาแก้กฎหมาย